อีกหนึ่งอาชีพผมนอกจากการเป็นยูทูบเบอร์สายคริปโตเคอเรนซีแล้วผมยังเป็นนักขายของออนไลน์ ซึ่งของที่ผมขายก็คือ สวัสดีครับ คุณอยู่กับรายการขายอะไรดี เอาละครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของสินค้าที่ผมขายเว้ย แล้วก็รวมถึงวิธีพูดยังไงดีล่ะ <laughs> ที่จริงอะผมไม่อยากบอกเลยว่าผมขายอะไร เพราะว่ามันเอ่อมันก๊อปปี้ได้ไหมมันก๊อปปี้ได้ แต่ว่าผมก็ไม่อยากรู้สึกว่าจะเก็บไว้คนเดียว ผมขายของชิ้นเนี้ยผมไม่ได้ขายแล้วผมแบบจะร่ำรวยมหาศาลอะไรแค่ แค่แค่แค่อยู่ได้เฉยๆอะไรนะครับผมผมจะบอกก่อนนะเอ่ออีกหนึ่งอาชีพผมนอกจากการเป็นยูทูบเบอร์สายคริปโตเคอเรนซีแล้วผมยังเป็นนักขายของออนไลน์ ซึ่งของที่ผมขายก็คือของเล่นมือสองครับอ่าในส่วนของของเล่นมือสองผมจะบอกอย่างนี้อ่ะอย่างผมหยิบให้ดูนะกันนะสมมตินะอ่ะอย่างสมมติอันนี้เลยนี่นี่คือครั้งแรกเลยเว้ยผมไม่เคยเปิดเผยนะเว้ยเพื่อนถามผมขายอะไรผมไม่เคยบอกนะเว้ยแต่ผมบอกกับเพื่อนๆทุกคนผมขายอะไรอ่ะนี่อย่างเงี้ยอันนี้ทุกคนหลายๆคนจะรู้จักนี่คือดิจิไวดิจิไวนะครับนะเดี๋ยวนี่นี่นี่ดิจิไวโอเคเอ่ออันนี้เกมตกปลาอันนี้เกมตกปลานะครับอันนี้เกมตกปลาเออเป็นโบราณเป็นเกมตกปลาโบราณนะครับเอ่อเป็นสินค้าที่มีอายุมาตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อย ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เป็นต้นมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เก้าสิบ แล้วพูดง่ายคือยุค เก้าสิบ ของเล่นยุค เก้าสิบ นี่ผมขายนะครับผมอันนี้ก็เป็นเกมตกปลานะครับอันที่สองนี่อันที่หนึ่งอันที่สองอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นเออเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้แพ็กแมนอันนี้แพ็กแมนแพ็กแมนนะครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้นะครับผมอ่าของที่ขายแล้วก็อย่างเช่นหยิบอันนี้หยิบเจออะไรก็หยิบเลยเพราะว่าของผมบนโต๊ะนี่คือรกมากอะไรไม่รู้เต็มไปหมดหยิบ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 หรือแม้แต่นี่การ์ดยูกิการ์ดยูกิตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งตัวนี้ก็เป็นการ์ดใหม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นการ์ดเก่าอะไรแต่ว่าอย่างใบนี้ก็ประมาณ สองพัน บาทเนี่ยใบเดียว สองพัน บาทอ่ะโอเคอ่ะตอนนี้เรามีของขายแล้วถูกไหมอันนี้อันนี้คือผมผมผมเผยสิ่งที่ผมขายแล้วนะอ่ะของเล่นมือสองนะของสะสมแล้วผมขายที่ไหนผมก็บอกตรงว่าผมขายใน ebay อันนี้ชัดเจนนะครับผมผมขายของใน ebay นะครับผมก็เอ่อเรียกว่าของพวกนี้ครับคนใน ebay ค่อนข้างจะชื่นชอบนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลองขายตามสะดวกครับตามสะดวกเลยผมไม่ได้ไม่ได้ในหน้าอะไรผมไม่ได้แบบคลิกไปที่ลิงก์ผมได้ refer link อะไรผมไม่ได้ทำไม่มีนะก็ถ้าใครอยากลองลองครับแต่ว่ามันจะมีเรื่องของปัญหาอย่างเช่นส่งไปประเทศนั้นสินค้าประเภทนี้ส่งได้ไหมอย่างเช่นเอ่อถ้ามีแบตเตอรี่บางประเทศไม่รับ บางประเภทไม่รับหรือส่งไปประเทศนี้ประเทศนี้มันเป็นประเทศที่แยกตัวออกมาจากประเทศใหญ่ๆบางประเทศอย่างเช่นอเมริกามันจะมีประเทศอื่นๆที่แยกย่อยออกไปอ่ะเราส่งไปให้ประเทศเล็กๆอย่างนั้นไม่ได้อ่ะเราก็ต้องหาทางวิธีแก้นู่นนี่นั่นคือ มันมีเรื่องราวอีกมากมาย <laughs> รวมถึงวิธีตอนจังหวะส่งไปคุณจะส่งแบบไหน ถ้าส่งแบบ อี เอ็ม เอส โคตรแพง โคตรพ่อโคตรแม่แพง อ่ะ ส่ง เอ่อ เจ้าอื่นอย่างเช่น อะไรนะ ไอ้สีเหลืองๆ ดี เอส แอล ดี เอส แอล ก็โทรหาทุกเช้าทุกวันเลย อ่ะ ของจริงจริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่า อ่ะ <laughs> ก็ ก็โทรมาใช่ไหม ก็มี ดี เอส แอล ก็โคตรแพงเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะต้องส่งแบบไหนอะไรยังไง ถ้าใครสนใจอะไรยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ถ้าอยากรู้วิธีการต่างๆพวกนี้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่า อันนั้นผมไม่ได้พูดถึง วันนี้ผมจะมาเล่าสู่กันฟัง ในส่วนของการหาสินค้ามาขาย โอเค คือก่อนหน้านี้ผม ผมไปซื้อของมาตัวหนึ่งพูดง่ายคือผมไปซื้อดิจิไวท์มา เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่างนี้บอกครับ ผมขายของหลายอย่าง แต่เป็นของมือสองซะทั้งหมดเลย แล้วก็เป็นของหายาก เพราะฉะนั้น การที่จะมีคู่แข่งมีความเป็นไปได้ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามนิดนึง เพราะมันต้องหาของ มันไม่ใช่ว่าคุณ search ปุ๊บแล้วเจอเลย คุณ search นู่นนี่นั่น คุณหานู่นนี่ มันไม่ มันไม่ได้เจอเลยง่ายๆ บางทีผมก็ต้องไปประมูลใน Yahoo Japan อะไรแบบเนี้ย เออ ภาษาอังกฤษ เอ้ย ภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะ ภาษาอังกฤษไม่ต้องพูดถึง <laughs> ไม่ได้เลยเลย โอเค มา ผมขออนุญาตพูดถึงตัวสินค้าที่ผมเพิ่งไปซื้อมาก่อนนะครับ ตอนแรกผมยังไม่ได้แกะด้วย แต่ผมก็จะมาแกะใน ในคอนเทนต์นี้แหละ แล้วพอดีสินค้าส่งไปบ้านแฟน แฟนมันแกะเรียบร้อย นี่สองชิ้นละ สองชิ้นละ แฟนแกะเรียบร้อยเลย สวย <laughs> อ่ะ อันนี้คือสินค้าที่ผมซื้อมานะครับ เอ่อ ในสถานที่แห่งหนึ่ง ก็จะเป็น เป็นแบบเว็บไซต์นะครับผม แล้วเราเห็นแบบ เฮ้ย มีของว่ะ ซื้อเลย ราคาไม่แพงมาก ขออนุญาตไม่บอกราคา แต่ว่าประเด็นคือตรงนี้ นี่ ปกติตรงนี้คืออะไรครับ บันไดนัมโค ถูกปะอ่ะ ดิจิมอน ดิจิไวท์ ว่ากันไป นู่นนี่นั่น แต่เราดูแล้วล่ะ ว่าตอนแรกมันขึ้นมาเงี้ย เนี่ย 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 อันนี้นะ ดิจิไวท์ ห้า ซึ่งตัวเนี้ยมันไม่ใช่ มันต้องเป็น ดิจิไวท์ สองจุดศูนย์ ตัวนี้คือ สองจุดศูนย์ ผมรู้จัก เพราะว่าเรา เวลาเราศึกษาอะไรพวกเนี้ย เหมือนพระครับ ดูตำหนิ ดูรุ่น ดูปีอะไรเงี้ย อย่างเนี้ยคือ ดิจิไวท์ สองจุดศูนย์ เราจะรู้ถูกไหม แต่เราเห็นแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นเลขห้า ก็เลยว่า อ่ะ โอเค ช่างมัน อยากได้ไว้ก่อน ซื้อเลย พอซื้อมาปุ๊บ ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลย ไม่ได้แบบทันสังเกตอะไรจริงๆ พลาด เรียกว่าพลาด พลาดหนัก นี่ครับผม มันไม่ใช่บันไดเว้ย มันเป็นบ้านใหม่ <laughs> มึงปลอมแล้วมึงยังปลอมแบบ สุดยอดมากเลย ซึ่งต้องถามผม ถ้าเป็นของปลอม มีไหม มี มีนะครับผม อย่างเนี้ยผมจะซื้อเก็บอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นดิจิไวท์ตัวนี้ดิปลอมเหมือนกันนะ ของ Copy นะครับผม เป็นดิจิไวท์ ดิจิไวท์สอง นี่ ดิจิไวท์สองนะครับ จะขึ้นขึ้นสอง บางทีก็สองจุดศูนย์ก็แล้วแต่ อ้าว ผมหยิบตัวเดิมป่ะ คนละตัวนะ <laughs> สีคล้ายกัน สีคล้ายกัน จะเป็นสีสีนี้นะครับผม ตัวนี้สามารถ warp เปลี่ยนร่างได้นี่ warp อากุมอน warp เปลี่ยนร่างฟู <laughs> สนุก บอกเลยเล่นแล้วสนุกชอบมาก นี่ อย่างตัวนี้สัญลักษณ์ชัดเจนว่าเขาเป็น อ่ะ บันไดนะครับ ตัวนี้บันไดนะ อันนี้ชัดเจนอะไรอย่างนี้ครับผม ก็สิ่งที่ผมจะบอกก็คือบางทีเราหาของแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย อันนี้แม่งโดนว่ะ อันนี้แม่งใช่ว่ะ กูก็ตัดสินใจซื้อเลย ตุ้ม เอ่อ พยายามดูให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อน เพราะอย่างบางทีอะการ์ดอะ ผม ผมก็ไปหาซื้อการ์ดมานะ ต้องบอกว่าการ์ดพวกนี้บางทีผมก็ไปหาซื้อ เราพอจะมองราคาออก มันไม่ได้หมายความว่า โอ้ กูซื้อปุ๊บ กูรู้เลยว่าราคาเท่าไหร่ ไม่ เราต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงนะครับผมในการตามหาของพวกนี้ เฮ้ย การ์ดใบนี้น่าจะขายได้ประมาณเท่าไหร่ สมมติผมเจอการ์ดใบหนึ่งขายได้สัก ห้าพัน ถ้ามีคนเสนอขายผมครับ สองสามพัน ผมก็จะซื้อ บวกลบค่าใช้จ่ายใน eBay บวกลบค่าใช้จ่ายการส่งอะไรเงี้ย อาจจะได้กำไรแค่ประมาณ ห้าร้อย พันหนึ่งก็โอเค ผมไม่ก็ไม่ซีเรียสแล้ว ก็ ก็คือแค่นี้ เอา เราก็ลาเราทำอะไรครับ ผมก็จะทำประมาณนี้แค่นี้เอง ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะ เพราะฉะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้อง เอ่อ ดูดีๆนะครับ อย่างอันเนี้ยที่ผมบอกก็คือ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก ผมแค่ ผมแค่รู้สึกว่า เออ กูซื้อมาแล้วพลาดแค่นั้นเอง บ้านใหม่กับบันได บ้านใหม่กับบันไดนะครับ บันได บ้านใหม่ <laughs> อย่างนี้นะครับผม ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าขายได้ไหม เดี๋ยว เดี๋ยวผมเจ้าสินค้าเนี่ย เนี่ย ชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ย ไอตัวบ้านใหม่เนี่ย บ้านใหม่เนี่ย บ้านใหม่เนี่ย ลงขายใน eBay แบบประมูล เรียกว่าเขาให้เห็นกันชัดๆกันไปเลย ผมจะลงขายแบบประมูล ให้ทุกคนได้เห็นกันว่ามันเป็นยังไง อืม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสินค้าชิ้นนี้ขายได้หรือไม่ หรือว่าขายไม่ได้ เพราะมันเป็นของก๊อปปี้อ่ะ ของก๊อปปี้หนักอ่ะ คือของก๊อปปี้เคยขาย ผมต้องบอกยอมรับก่อนว่าผมเคยขายของก๊อปปี้ใน eBay แต่ว่าไม่ได้ก๊อปปี้หนักขนาดนี้ คือก๊อปปี้เหมือนกัน ก๊อปปี้เกรด เอ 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 ประมาณนี้ พูดแล้วก็เขินนะครับผม นั่นแหละครับผม อย่างของพวกเนี้ยราคาใน eBay ถ้าให้ผมคาดเดาตัวเนี้ย ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหก ห้าหกร้อย ประมาณ ห้าหกร้อย นะครับผม อย่างเงี้ย แต่ปัญหา ปัญหาที่ตามมานิดนึงนะครับผม ของที่เราซื้อมาเนี่ย ตอนนี้ผมก็สั่งไปอีกประมาณ สามสี่ สามสี่ อย่าง แล้วก็สั่งของจากญี่ปุ่นอีก สองสาม กล่อง แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอามาครับ คัด ซึ่งมันจะต้องได้ของที่มันเสียหาย ชำรุด สิ่งที่ผมต้องทำคือต้องเอามาซ่อม เอามาซ่อมนะครับผม ยิ่งเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ พวกเกมเก่าๆเนี่ย ผมก็หยิบมาซ่อม ซ่อม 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 ให้มันใช้งานได้ แล้วค่อยขาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะบอก อันนี้จริงๆก็คือ สิ่งที่คุณได้รับมาไม่ได้หมายความว่า โอเค กูได้มาปุ๊บ กูขายไปทันที ไม่ใช่นะครับ บางทีบางจังหวะ มันจะต้องซ่อม มันจะต้องแบบเจอเรื่องแย่ๆ หรือแม้แต่ของที่ได้มาไม่ถูก ไม่ตรงหน้าปก ไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ย หรือส่งของไปแล้วไปไม่ถึง ไปถึงประเทศเขา ประเทศเขาต้องตีกลับมาประเทศไทย อ้าว เสียค่าส่งฟรี สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่ง โอ้โห ปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะมากๆเลย แต่ผมขายของ เอ่อ ใน eBay มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก หรือ สองพันสิบห้า สองพันสิบห้า มั้ง ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ สองพันสิบห้า มั้ง เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาใหญ่ไหม เป็นปัญหาใหญ่ ยังเป็นปัญหาอยู่ในถึงทุกวันนี้ มีบางทีส่งไปไม่ถึง มีส่งไปแล้วติดค้าง ไม่ไป ไม่ไปต่อ มีเหตุการณ์อีกเยอะแยะมากมาย เคลียร์ริ่ง เอ่อ ในส่วนของภาษีของประเทศเขาไม่ได้ ส่งออกจากประเทศไทยไม่ไป คือมันมีปัญหาอีกเยอะแยะมากมายในการขายของ เพียงแต่ว่าผมก็แค่เลือกที่จะไม่หยุด แค่เลือกที่จะไม่หยุดแค่ทำไปเรื่อยๆก็กูอยากทำอ่ะกูก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็คือเสริมเงินไปเรื่อยๆครับอ่ะคริปโตทุกนี้ไม่ได้ตอนที่คริปโตได้ตังค์คือไม่ขายของออนไลน์เลยนะของออนไลน์ไม่ต้องพูดถึงไม่ขายเลยนะไม่มีไม่รู้จะขายทำไมอ่ะบอกตรงก็เลยอ่ะโอเคของออนไลน์ไม่ขายแล้วพักพักยาวเลยพอคริปโตเริ่มซาโอเคเดี๋ยวกูกลับไปขายของออนไลน์ก็ได้วะแต่อย่างที่บอกครับว่าเออกลุ่มลูกค้ากลุ่มของเล่นมือสองที่ผมหาเนี่ยยุคเก้าสิบเนี่ยกลุ่มลูกค้าไม่ใช่คนไทยเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสผมก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องปกปิดอะไรยังไงเพียงแต่ว่าบางทีแบบอยากกวนส้นตีนเฉยๆว่าแบบเออไม่อยากเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็นี่ก็เป็นหนึ่งในธุรกิจของผมที่ผมทำอยู่นะครับแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆด้วยแต่ว่า ผมมีหนึ่งคนสองมือยี่สิบสี่ชั่วโมงผมไม่ได้มีความสามารถในการที่แบบทำทุกๆอย่างไปพร้อมกันแล้วผมไม่มีลูกน้องไม่มีทีมงานไม่มีอะไรเลยเต็มที่มีแฟนคนเดียวที่สุดแสนจะรักที่สุดในโลก <laughs> กูต้องไปทำอะไรผิดมาแหละ <laughs> กูดูทรงแล้วเออผมก็จะแค่จะบอกว่าถ้าเลือกจะทำอะไรก็ทำไป มันยังมีงานอื่นที่ผมทำกับครอบครัวด้วยอืมแล้วก็ยังมีงาน YouTube ที่ยังทำยังเป็นคริปโตอยู่ยังมีรับโฆษณาบางอย่างอยู่ยังมีงานอ่าออฟฟิศที่ยังทำอยู่เออกูก็ดูเหนื่อยนะ <laughs> แต่ว่าก็สุดท้ายผมมองว่าสุดท้ายผมสนุกผมสนุกกับทุกอย่างแล้วเราก็โอเคแล้วก็ happy กับมัน นะครับวันนี้ผมแค่ออกมาพูดถึงว่าผมขายของอะไร เวลาซื้อของมาเช็คของให้ดีนะเดี๋ยวจะซวยแบบผม จากบันไดกลายเป็นบ้านใหม่ก็เดี๋ยวจะร้องไห้ซะเปล่าๆแบบนี้นะครับผมซื้ออะไรมาขายซื้อได้ถ้าอยากขายของต่างประเทศปรึกษาได้ผมอาจจะไม่ ขายนี่เบแต่ผมไม่ได้ศึกษาเรื่อง Amazon นะครับต้องขอโทษด้วยเคยคิดอยากขายเหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้ศึกษาศึกษาไม่ไหวเริ่มเริ่มรู้สึกแบบ อ้องละเริ่มอ้องแล้วไม่ไหวแล้วครับผมโอเคงั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามมาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าผมจะไปคุยกับใครที่จริงอ่ะ ผมจะไปคุยกับคนคนหนึ่งเว้ยเขาขายของได้โคตรเทพเลยแล้วผมไม่อยากไปคุยเขามากแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปผมจะ พาทุกคนไปพูดคุยกับเขาครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ